ครับวันนี้ก็สิพามาเบิ่งโซล่าเซลล์ครับ ไว้สำหรับสูบน้ำบาดาลครับ ก็ ใส่สามแผงครับใส่แผงละสามร้อยสามสิบวัตต์ ส่วนบาดาล บาดาล ท่อขนาด สี่นิ้วนะครับเลิกสามสิบหกเมตรนะครับเจาะเลิกสามสิบหกเมตร ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณสิบเมตร นะครับ ใส่ submers เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ท่อออกนิ้วครึ่ง นะครับสูบน้ำ แล้วสิพามาเบิ่ง แผงครับกับการต่อ นี่ก็คือขนาดของแผงครับ สเปคของแผง นะครับสามร้อยสามสิบวัตต์ สามสิบหกโวลต์ครับ ลักษณะการต่อนะครับ ก็คือต่อแบบ อนุกรมสามแผงนะครับ ซึ่งการต่ออนุกรมเนี่ยมันจะ ให้ โวลต์สูงนะครับ นี่นะครับ อนุกรมสามแผง นะครับ ต่ออนุกรมเสร็จแล้ว เบื้องข้างใน ข้างในนะครับ จากแผงนะครับ จากแผงก็สิเขามาเข้า เบเกอร์นะครับเบเกอร์ นะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แล้วก็ ต่อจากเบเกอร์มาเข้า ตรงกัน กันฟ้าผ่านะครับตรงนี้นะครับกันฟ้าผ่า นะครับ ฟ้าผ่า ส่วนจากเบเกอร์นะไฟจากเบเกอร์ ก็จะมาเข้า กล่อง control ของปั๊มนะครับ ครับเข้ากล่อง control ของปั๊ม แล้วก็ต่อ จากกล่อง control ของปั๊มนะครับ เข้าไป หาปั๊มนะครับ เข้าไปหาปั๊ม นี่นะครับ หาปั๊ม ส่วนตัวกันฟ้าผ่านี่ก็ ต่อแยกลงมาครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องต่อ ฝังกาวแท่งกาวท่อง ท่องทองแดงนะครับฝังลงดินแล้วก็ต่อ แต่นี่เขาต่อใส่กับ เสา ของไอ้โครงสร้างนะครับก็สิบ่มาตรฐานปานใด เดี๋ยวผมก็สิไปเปลี่ยน ซื้อแท่งทองแดงมาฝังใหม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิเปิด เบรกเกอร์เบิ่ง เบรกเกอร์หน้าจอครับ ปึ๊บมันที่ขึ้น บอกขนาดโวลต์นะครับ หน้ากล่อง control ก็จะบอกขนาดโวลต์นะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ แดดช่วงสายๆ ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ลักษณะน้ำที่ออกนะครับ นี่ครับ submers แรงหนึ่งนะครับ ขนาดของ submers เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับส่วนโวลต์ ที่เป็น submers สมัยใหม่นะครับที่สิมีขนาดโวลต์ เร่งของโวลต์นี่ประมาณอยู่ที่ ห้าสิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ซึ่ง ไฟที่เขาออกมาที่เห็นเมื่อกี้ก็อยู่ที่เก้าสิบสองโวลต์ ก็ที่อยู่ใน range ที่ ปั๊มสามารถทำงานได้นะครับ ซึ่ง range ของปั๊มก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ถึง ห้าสิบโวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ครับ ไฟอยู่ประมาณเก้าสิบนะครับ การทำงานที่สี่ เต็มที่ของปั๊มไฟก็ที่อยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ของเฮา เมื่อกี้เก้าสิบ เก้าสิบกว่าโวลต์ก็ที่ กำลังพอดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำออก ท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ แดดแห้งน้ำก็แห้ง แดดค่อยน้ำก็ค่อยนะครับ ก็ถือว่าออกพอใช้ได้ครับ อัตราความแห้งตอนนี้ขึ้นอยู่กับ แสงแดดครับ คันแดดดีก็ไหลดี ครับมื้อใดครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมฆหลาย นะครับก็สิก็สิไหลค่อยๆไหลบ่แรงปานใดครับ ปริมาณน้ำตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ บ่หลาย เกินไป บ่น้อยเกินไป แต่จริงๆก็อยากให้หลายแหละครับ แต่มันได้ส่ำนี้ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในบ่อนะครับ ในบ่อท่อมันเจาะแค่ สี่นิ้วนะครับลึกสามสิบหกเมตร ระดับน้ำก็อยู่ประมาณสิบเมตรนะครับ น้ำ ปั๊ม ดี ซี brushless สมัยใหม่นะครับที่ใช้กันของ submers อยู่นี่ครับ ส่วนมากอะตอนนี้มันสิมี เปิดวนให้เป็นเร่งครับมี ความกว้างของ วนนะครับ ที่ใช้มันสิบ่ได้ตายตัวคือปั๊ม ไฟบ้านนะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อันนี้มันสิทำงานอยู่ที่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ แผง ที่เราต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็เพื่อที่ว่าสิให้โวลต์มันสูงนะครับ ถ้าต่อแบบขนานนี่โวลต์มันสิบ่สูง เลยต้องต่อเป็นแบบอนุกรม นะครับ ครับลักษณะการต่อ ของแผงโซลาร์เซลล์สิมีอยู่สองแบบครับต่อแบบ อนุกรมกับต่อแบบขนาน นะครับ ของไอ้ที่ใช้อยู่นี่คือต่อแบบอนุกรมนะครับก็คือ แผงสามร้อยสามสิบวัตต์ สามสิบหกโวลต์นะครับ ต่ออนุกรมก็คือ บวกลบ บวกลบ บวกลบแล้วก็ เอาบวกกับลบออกมาแล้วมาต่อกัน เข้าเบรกเกอร์นะครับ คือ ส่วนค่าไอ้ กำลังไฟที่อยู่ที่ สามแผงก็สิอยู่เก้าร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับ โวลต์ก็สิอยู่ที่ ร้อยแปดโวลต์นะครับ ก็ที่เฮ็ดเป็นแอมป์ก็สิอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหก แอมป์นะครับ การต่อแบบอนุกรมมันสิเฮ็ดให้โวลต์สูงนะครับ ซึ่งมันสิเหมาะกับการ ใช้งานของ Pump submers ปัจจุบันนะครับ ที่ใช้อยู่นี่คือเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ การทำงานมันก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ไฟเมื่อกี้ที่เราเปิดขึ้นมาอยู่ประมาณเก้าสิบโวลต์ นะครับ มันก็สิ พอดีครับ การใช้งาน ถ้าเราต่อแบบขนานนี่ครับ แบบขนานนี่ โวลต์มันสิบ่สูง มันจะได้แค่สามสิบหกโวลต์นะครับ ส่วนแอมป์มันนี่สูง ซึ่งเราบ่ต้องจำเป็นได้ใช้ตัวนี้นะครับ เราสิเอากำลังโวลต์ตัวนี้นะครับ ของปั๊มนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับ